เราเฮ้ยเราจะขายสินค้าตัวนี้ ตอบอย่างนี้ เวลาโดนน้ำร้อนลวก
บอกว่าเอ๊ะ
ไม่เคยดู ออกกำลังกายเลย ใช่ไหมแล้วไงต่อ อาจจะเป็นทุนการศึกษาหรืออาจจะเป็น อะไรก็ตาม ครับ
อ่ะทีนี้เอาใหม่หนึ่งสองสาม
อ้าวไม่มีกับข้าว
ไอ้ชะโงกหน้ามาดูด้วยสิ
มานี่
โอเค
หนูไปช่วยครูปลูกผักสวนครัวมาค่ะแม่
อ่ะต้องเห็นฝาชีนะเห็นออกมานิดนึง นะเห็นหัวพี่ท็อปแต่ไม่ได้ขาดอ่ะ อีกนิดนึงไม่ ไม่ใช่เงยนิดนึงเนี่ยให้เห็นช่องว่างระหว่างหัวนิดนึงเห็นไหม
อ้าวไม่มีกับข้าว